Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย EP หน้าผมเป็นคิวของ Chevrolet นะฮะ นั่นคือ Chevrolet Traverse 2024 นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป Chevrolet ผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติอเมริกา ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ในรูปแบบ SUV 3 แถว ที่จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี 2024 หรือปีหน้านั่นเองนะครับ โดยจะเป็นโมเดลเพื่อใช้ทดแทน Z71 ที่กำลังจะยุติการขายในช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะครับ Chevrolet Traverse 2024 นะครับ จัดเป็น SUV ขนาด full size ที่มาพร้อมกับที่นั่งแบบ 3 แถว 8 ที่นั่ง รุ่นเริ่มต้นจะเป็นรุ่น LS และ LT โดยจะมีรุ่นแยกย่อยลงไปอีก ประกอบไปด้วย Midnight และ Sport Edition มาพร้อมกับไฟ LED เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ ซึ่งมาพร้อมด้วย Chevy Safety Assist ที่ประกอบไปด้วย Automatic Emergency Braking Follow Assistance Indicator Follow Collision Alert Lane Keep Assist with Lane Departure Warning High Beam Assist และ Front Depression and Bicycle Braking นะฮะ ในแง่ของขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.5 ลิตรเทอร์โบใหม่ ที่ให้กำลังประมาณ 315 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุด 317 พาวฟีตโดยจะเป็นเครื่องยนต์ชุดใหม่ที่จะมาแทนเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.6 ลิตร ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ซึ่งส่งกำลังมาที่ล้อหน้า โดยมีตัวเลือกระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับผมจะพบกับหน้าจอ Infotainment ขนาด 17.7 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่มากๆนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลส่วนคนขับขนาด 11 นิ้ว พอร์ต USB 6 พอร์ตเป็นแบบมาตรฐาน พร้อมกับการชาร์จไร้สายและความสามารถ Wi-Fi Hotspot คอนโซลกลางแบบ Pass Through พร้อมคันเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งอยู่ที่คอลัมน์ ผู้ผลิตรถยนต์ยังผลิตเบาะนั่งแถวหน้า และแถวที่ 2 แบบปรับความร้อนได้ พวงมาลัยแบบปรับความร้อนได้ เช่นเดียวกับกระจกมองข้าง ที่สามารถปรับความร้อน เพื่อไล่ความชื้นและป้องกันการก่อตัวของหิมะได้ ทั้งนี้นะฮะ ทางเชฟโรเลตจะไม่เปิดเผยข้อมูลราคาจนกว่าจะใกล้เริ่มการผลิต โดยจะวางกรอบในการจำหน่ายในช่วงต้นปี 2024 หรือปีหน้านั่นเองนะครับ โดยสื่อยานยนต์ในอเมริกาคาดเดาว่า ตัวรถในเกรด LS หรือรุ่นเริ่มต้นนั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 35,915 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.22 ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Chevrolet Traverse นะครับ รถยนต์รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้านะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย